กลับสบายดีเด้อพี่น้องบ่ทุกหมองทุกบอนบ่สิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กราบสบายดีเด้อพี่น้อง บ่สิเป็นในประเทศนอกประเทศก็กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้อยู่ห้านแต่เช้าพี่น้องสบายดียามเช้าๆเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง
มาบอก สอนเจ๊เกาเหลา
พบกับสังเจกับเราคิงคำ
สบายดีป่ะลุง
สบายดีปาลุงมื้อนี้คิงคำสิมาซอยเมกกับเรา ย่างหมูและกาเฮ็ดหยังคิงคำ
อย่าง อย่างยัง
ย่างหมูแล้วก็เลี้ยงถ้วยเตรียมขายก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้เฮาเสกก๋วยเตี๋ยวหมูเด้อพี่น้อง มาเบิ่งมาส้มนำกันพี่น้องใส่กินคำเป็นตากล้องให้เยี่ยมเยี่ยมกินคำ สู้ไหมคะ
สุดา
สู้จ้า ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน พี่น้อง คุณแม่ เอือบมักไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะสิมันหนีปันพี่น้อง ใส่ขิงคำไปตากล้องให้พี่น้องค่าตั้งกล้องกับบ่มี อัน ซื้อมาผัดฮักพี่น้องเอ้ย ยังบ่ ยังบ่ได้เข้าในเมืองไปซื้อขิงคำไปตากล้องให้คุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกสาว
รับสองค่ะ บอกคงเห็นยังเนาะ กำลังห้องห้องเตากำลังสปิ้งพี่น้อง บอกคง
สวัสดีจ้า
จ้ามือคือน้ำไม้ดำจังค่ะ
สวัสดีตอนเช้าจ้า
อันนี้มีสนามเมนูปิ้งหมูค่ะสนามเมนู
แหนม
เสนอเนียม ฮาสปิ้ง ให้กินอากิข้ามจ้ำให้คุณแม่ นะคะ ค่ะ
น้อยมาซื้อแต่เด็กแต่เช้าสบายดีลูก
อ่าแม่ค้าน้อยมาซื้อแต่เช้าแท้
นี่
ซื้อดีโด
กำลังเสียพระลุง
กำลังเอามาหีพี่น้อง
บางทาง
ให้ชีจุตกะ กินเขียเป็นสิ่งยังมากิน
ดี
คิงปลาคิงสิเอามาหีบปิ้งหมู ปิ้งหมูกับกาบ ปิ้งหมู
มีลูกกับปลา
ฮะ
หนู
เอารูปปลาคิงสิหนีบ อ่าถือหัวแล้ว หนีบมือ ที่ข้างเบิ่งแม่กับเราหนีบหมู
เอาก็ เอาก็บรรยายไปนั่นนะก็ว่าไปนั่นนะ
แซ่บ แซ่บแซ่บ มันใช้บรรยายให้แม่ดีกว่า
ว่าแม่ ขอบคุณป้าลุงหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ว่าไปตี
มันมาหาเนี่ย
ตอนนี้มีก็เรากำลังเสียบ
กำลังจะนี่หมูค่ะ
ว่ายว่ายไพ่นั่นนะ ไพ่เสือแดงนะ
หายสีแดง บักเล่นเหรอตอนไม่ดีแก รู้ยัง ไปถ่ายปลาลุงลูกพายางมานะแม่แม่จ้อยกับแม่แม่จ้อยมา
แม่จ่อยมาไปดู ไปดูไปจะไปดู
ใกล้ละนะก็ไปใกล้
ไปรวม
ไปร่วมบ่
เอาว่าชิ้นเนี่ย
ไปชิง
ไปรวม
ไม่จอยไม่จอยไปใช้
ไปมา
ทะเลมา
ไปอาบน้ำแม่ทาแป้งทาเกม
<laughs> ตอนนี้แม่กำลังกำลังเสียบปลาลูก
นี่ แม่กำลังนั่งหนีบหมูพี่น้อง มีเมนูปิ้งหมูเมื่อวานไก่ลาดพี่น้อง มื้อนี้ปิ้งหมูค่ะ
มา
ไก่บ้านไก่บ้าน
ใช้ให้มัน ป้า อันนี้
เอาที่สบายใจนะคะ
จะเป็นแหนม
มื้อนี้ปิ้งหมูพี่น้อง
ก็เรากำลังกำลังลงมือ ปิ้งไก่ก็
หนีบค่ะ
หนีบเหรอ
หนีบหมูค่ะ
โอ้โห ตู้ตู้มันก็มาจู
เอาลายอยู่กันเอาลายกันมีคนมาขายเดี๋ยว
ซื้อเห็ดปัวอีก อีกแล้วค่ะยังคำซื้อเห็ดปัวมาลุง
ตามหาโลนะ
เป็นยังไง
แม่ใหญ่กำลังเลือก กำลังเลือกเห็ดปวกพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
เจ๊ไฮ
โอ้ยเฮ็ดปวกอะ
เห็ดปัว
มีตาแต่ตีนมันหลายกว่าเนาะปะจ๊ะ
หมู
เห็ดจุ่ม
ลงไปจอดจอยจอดจอยไปนั่งอยู่
เอาละเลือกเอาสิไปหา
บานจุ่มมาบาน
เล็กอีกอัน
แม่ใหญ่มึงไปละคิงคำ
เล็บ
ปาดพี่น้อง หม้อโฮงกำลังย่างควันอุบควันอับอยู่
สดๆใหม่ๆเลยจ้า
พอแล้วอืม
สดใหม่ๆเลยจ้าย่างหมู
ส่วนลูกสาว กินค่ะ ห้องปลาลุงกินน้ำในกัว
นาง
อืม
นางเอกจอยกำลังเดินทางมา จะมาช่วยย่างหมู
นั่งว่านั่งโทรมาแต่เช้านั่งสิมาซอยเฮ็ดเวียกพี่น้อง
นางจอย ช่วยย่าง
สวยๆเลยสิได้ไปเฮือนนางนางว่า ฟ้าพี่น้อง เป็นจะแซ่บ มันสุดสวดพี่น้องเลย พอแล้วว่าคงเอาขึ้นโลด เอาขึ้นเลย เอาขึ้นเลยค่ะจ้า
ย่างหมูใหม่ๆจ้า สดๆใหม่ๆเลยจ้าตอนเช้าจ้า
อืม
สดๆใหม่ๆเลยจ้าตอนเช้าจ้า
ระวังไหม้นะคะ
ย่างหมูรอเช้าจ่อยจ้า
อ่าเถอะ พี่น้องนางมาแล้วเนาะ เฮาก็มีข่าวดีสิบอกนางพี่น้องนางมาเปลี่ยนสุด นางสิ ไปหาหน่อไม้พี่น้อง สาวจ่อย มื้อนี้มีข่าวดีสิมาบอกสาวจ่อยเด้อ
สวัสดีพี่น้อง ข่าวดีฮักพูดพี่น้องว่าข่าวดี
อัน เป็นอีหยังนะ
แมน
มื้อนี้มีเอื้อยใจดีเพิ่นทางกรุงเทพเนาะ
แต่
เพิ่นฝากเงินมาให้ให้เฮาแล้วก็สาวจ่อยพี่น้อง ซื้ออาหารเลี้ยงสร้างพี่น้อง เพิ่นฝากมาทางบ่าวไก่เนาะ เป็นจำนวนเงินหนึ่งพันบาทพี่น้อง แต่ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อเอื้อย สวัสดีฮะใส่บ่าวโค้งอาหารสาวจ่อยพี่น้อง
ก็ ฮักก็
บ่าวโค้งจับออกมาด้วยบ่าวโค้งอาหารสาวจ่อย
เต๊ะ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 
อืม
ตืดตืดตืด
มีข่าวดีพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไว้เด้ออืมฝากเงินมาซื้อเนาะซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ
แม่นเพราะว่าแต่สร้างเนาะเฮาก็กินน้ำ <laughs>
แต่คือ แม่ ตัวซะ นำกันพี่น้องเอากาพอหันร่ำรวยกับเก่าเด้อ
ทีแรกนางก็เปลี่ยนสุดนางก็สิเมื่อมาหาหน่อ
จ้า
แม่
ไม้พี่น้องพอดีเบาไก่โทรมา
อืม
ให้นางมาอั่น ให้นางมาบอกบ่ต้องไปเด้อนางก็เลยว่า ให้อัน มีเอื้อยใจดีเพิ่นฝากเงินมาซื้อค่ากับข้าวให้แล้ว
นะ
ที่แรกก็คิดว่าบ่มีกับข้าวให้สร้างเนาะเข้าใจก็เลยพากันไปหาหน่อไม้มาแกงพี่น้อง
แม่ แม่ ฮักขอบใจหลายๆนะเพิ่นโอนเงินมาให้นะ ดีใจจ้าดีใจเอื้อเด้อ
แม่นให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮง
แม่น มา
ร่ำรวยกว่าเก่าเนาะ
พอร่ำรวยกว่าเก่าเอ้ยบ่ให้เจ็บบ่ให้เจอ อยู่นานๆเอ้ย
อยู่นาน
ให้กับภาพแข็งแรงเด้อเด้อ
แม่น เป็นห่มโพห่มไส้เนาะ
แม่เป็นความโพความใจเอ้ย
แม่น
ให้ทำงานให้ ทำงานก็ให้ปลอดภัยเด้อ
ค้าขายก็ให้ร่ำรวย
แม่ถ้าถ้าก็ให้ร่ำรวยกว่าเก่าเอ้ย
แม่น
กลับมาหาเอื้อก็ให้ได้ ร้อยล้านจ้า
ร้อยล้านพันล้าน
จ้า
แม่น
อ่านางดีใจพี่น้อง
แม่นรู้จักเนาะ
จ้า
เฮาก็ดีใจคือกันเด้อพี่น้องว่าแต่นางเนาะ
แม่น
มาโอ้ยได้เงินแล้วมายืมเนี่ย
จัดไป
อ้ายบอกคงบ่เข้าใจ
ว่าอยากจะพี่น้องเด้อ
เอาว่าหยอกเจ้าจอยสิจ้า
แม่น
เออ
มื้อนี้เฮาก็
ดีใจไหม
เออ จักสิซื้อหยังให้สร้างกินเดี๋ยวเฮาสิไปลุ้นนำกันนะพี่น้องว่า
ฮะอืม เออ
เฮาสิได้หยังให้สร้างกินนะเข้าใจ
เออ
มื้อนี้นะ
นี่เอื้อว่าเพิ่นว่าให้ซื้อเป็ดเพิ่นว่าบอกแม่น
เพิ่นเพิ่นอยากให้เฮาซื้อเป็ดบ่
เออหาเรื่องตัวใหญ่ๆ
ง่ายบ่
คู่กันนะ
อ๋อ
โอ้
เออ
อ๋อได้ได้
กับกับซาแพกับซามะเพิ่นเพิ่นโทรมาบอกได้อย่าลืมอย่าลืมเขาเด้อว่าซั่น
โอ้ได้ได้เอื้อย
ได้พี่น้องเฮาก็บอกเฮาเฮาก็บ่ถึงเอาพี่น้อง
แม่น
เออ
เฮาก็สิซื้อเอา
เนาะ
เป็ดเนาะ หลายคนเนาะเอาไปเอาเฮาสิไว้
อืม
หลายคนเนาะมันก็
หลายคน
เออเขาก็จะเอาตัวใหญ่ๆ
นั่นแหละ
เอาเป็ดเอาก็ได้ต้องสะจ่อย
เป็ด
สู่ทีมงานกิน
เป็ดแมนแต่ว่าว่าอย่าให้มันคู่กันนะเพราะว่าเออให้มันกินทีมงานน่ะนะ
เออ
เออกับมามันเนาะนะ
แม่น
อืม
แม่นแม่น
ทางตัวก็เนาะ
นี่เด้อจ้า
แม่น
ทา
มอง
ใส่ธงไว้เถอะ
รุ่นกันพี่น้องทารุ่นกันว่ามันมีภายใน
จ้าจอย
แม่ทะลุดน้ำกันพี่น้องตามคำคอเพิ่นมาเนาะเฮาก็เฮ็ดนะ
แม่ แต่เขาคอของเอื้อจ้า
จ้า
ตัดไปพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิลาเลยเนาะสะจ่อย
แม่ ลาพี่น้อง
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
หรือติดตามช่อง เจ๊กะลาพี่น้องหรือติดตามช่องเจ๊สาวจ่อยจ้า
จ้าไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
ไปเลยพี่น้อง